สำหรับคนที่จะเปลี่ยนดวงทางด้านการเงินในวันปีใหม่นี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเลือกกระเป๋าสตางค์มงคลแบบไหนที่จะเสริมการเงินและโชคลาภตามศาสตร์ญี่ปุ่นและตามศาสตร์ฮวงจุ้ยวันนี้เรามาดูวันและเวลาของการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ให้เสริมการเงินและโชคลาภให้ปังแนะนำเลยนะคะช่วงนี้เป็นวันใกล้ปีใหม่ค่ะให้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ในวันเกิดใกล้วันปีใหม่นะคะเพราะวันนี้นะคะเป็นวันที่เริ่มต้นสิ่งดีๆในชีวิตของคนทั่วทั้งโลกเป็นวันที่มีพลังแห่งความเป็นมงคลพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดนะคะเพราะมีคนที่ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระเยอะมากๆและเป็นวันที่คนทั่วทั้งโลกมีรอยยิ้มกันเยอะที่สุดค่ะใครเกิดวันไหนเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ในวันนั้นเลยนะคะเกิดวันจันทร์เปลี่ยนวันจันทร์เกิดวันอังคารเปลี่ยนวันอังคารและเวลาที่เป็นมงคลที่สุดนะคะ เก้าโมงสิบห้า หรือ ห้าโมงสิบเก้า ซึ่งเป็นเวลามหามงคลแห่งโชคลาภค่ะ ห้าโมงสิบเก้า ก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะคะการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ในวันเกิดถือเป็นความลับของศาสตร์ญี่ปุ่นค่ะมีประโยคนึงในหนังสือชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวหนังสือที่ขายดีมากๆที่ประเทศญี่ปุ่นที่ประเทศจีนและเป็นหนังสือแปลที่บ้านเราด้วยนะคะถ้าชีวิตไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไม่รู้จะไปทางไหนติดติดขัดขัดในเรื่องของการเงินให้เริ่มต้นด้วยกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งและแน่นอนค่ะต้องเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ในวันเกิดนะคะเพราะว่าการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ถือเป็นการเปลี่ยนพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตยิ่งถ้ากระเป๋าสตางค์ใบนั้นถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยตามศาสตร์ญี่ปุ่นถือว่าเป็นมงคลที่สุดค่ะ